เราก็จะมา ทดสอบความสามารถในการเล่นแผ่นนะครับ ว่าเล่นแผ่นอันไหนได้บ้างนะครับ เริ่มจากมาตรฐานบ้านเราก่อนนะครับ อันนี้เป็นแผ่น Blu-ray โซน A นะครับ เรื่อง twenty-eight Year Later นะครับ เป็นแผ่น Blu-ray ก็แผ่น Blu-ray เล่นได้ครับไม่มีปัญหานะครับข้ามไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูแผ่นที่ผมต้องการทดสอบนี่เป็นแผ่น Blu-ray โซน B นะครับโซน B คือโซนยุโรป ซึ่งผมขอยืมคนรู้จักมานะครับ จะดูว่าผมอยากรู้ว่าหลังเครื่องเป็นโซน C เมื่อเล่นโซน A ได้จะเล่นโซน B ได้ไหมนะครับ อ้าว อ่านแผ่นโซน B ด้วยนะครับแปลว่าการผมกำลังบอกว่าเครื่องเล่น Blu-ray จี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับสามารถเล่นแผ่น Blu-ray ได้ทุกโซนคุณจะไปซื้อจากฝั่งยุโรปมาซื้อจากอเมริกาหรือซื้อจากประเทศไทยเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อ่าผ่านไปนะครับ แผ่นต่อมาที่เอามาทดสอบนะครับเป็นแผ่น ดี วี ดี โซนสามนะครับ โซนบ้านเราหลังเครื่องบอกเป็นโซนหก อ่าขึ้นเมนูได้นะครับ เล่น ดี วี ดี โซนสามได้นะครับไม่ไม่ติดปัญหาอะไรเล่นได้นะครับ โอเค ออกเลยครับมาดู ดี วี ดี ตัวหนึ่งครับผมมีแผ่นอเมริกาเป็น ดี วี ดี โซนหนึ่ง เรื่อง Gladiator เป็นตัวที่ผมใช้ test อยู่เรื่อยๆครับเวลาผมจะลองว่าเครื่องเล่นเล่นแผ่น โซนหนึ่งได้ไหมนะครับ อ่า เล่น ดี วี ดี แผ่นโซนหนึ่งได้ด้วยนะครับโซนสามได้โซนหนึ่งได้ตัวเครื่องบอกโซนหกได้แล้วผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าน่าจะเล่นได้ทุกโซนนะครับมันคงไม่แก้เครื่องให้เล่นแค่ได้หนึ่ง สาม หกแล้วมั้งครับน่าจะสี่โซนสองอย่างเงี้ยโซนห้าอย่างเงี้ยนะครับอาจจะได้อยู่นะครับแต่ผมไม่มีแผนทดสอบนะครับก็สรุปว่าโซนหนึ่งโซนสามโซนหกได้แน่ครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็นตัว ซี ดี เพลงนะครับเป็น ซี ดี เพลงธรรมดานะครับ อ่าเล่น ซี ดี เพลงได้ปกตินะครับมีเสียงเพลงมาแล้วนะครับ โอเค วี ซี ดี บ้างนะครับอ่าโปงลางสะออนของเก่านะครับ วี ซี ดี นะครับของค่าย ไอ เอส ครับ อันนี้เป็นแผ่นวิดีโอซีดีคอนเสิร์ตนะครับอ่า อ่า วี ซี ดี ก็เล่นได้นะครับแหม่ เป็นแผ่น วี ซี ดี นะครับ ไม่มีปัญหา ต่อจาก วี ซี ดี ผมมีแผ่น Super วี ซี ดี เป็น เอส วี ซี ดี นะครับ ซึ่งออกมาอยู่ช่วงหนึ่งครับนี่เป็นแผ่น ที่แถมมาเป็น เอส วี ซี ดี นะครับ อ่า เล่นแผ่น เอส วี ซี ดี ได้ด้วยนะครับ Super วี ซี ดี นะครับ อ่าโอเค ข้ามไปเลยครับ อีกแผ่นหนึ่งครับแผ่นสุดท้ายครับเป็นแผ่นเพลง เอ็ม พี สาม นะครับ อีกล้วนแผ่นที่ผมมีอยู่แล้วเอาไว้ลองให้หมด มันจะขึ้นเมนูมาให้เลือกว่าเป็น Media Center นะครับเรามาไปที่ Music นะครับ อ่าเล่น M แผ่น เอ็ม พี สาม ได้นะครับอ่า โอเค สำหรับหัวข้อสุดท้ายที่ผมต้องการจะทดสอบก็คือเครื่องเล่นนี้สามารถส่ง สัญญาณเสียงที่เป็น Dolby Atmos ผ่านทางสาย ดี วี ไอ ได้หรือไม่เพราะว่าผมพบว่าเครื่องเล่นบางตัวไม่รองรับนะครับสัญญาณ Dolby Atmos นะครับซึ่งจริงๆอยู่ว่าแผ่น Blu-ray มีไม่กี่เรื่องที่บันทึกเสียงระบบ Dolby Atmos มานะครับแต่สำหรับคนที่จะเล่น Blu-ray แล้วอยากจะมีคือมีเครื่องเสียงที่รองรับ Dolby Atmos ไม่ว่าจะเป็น soundbar หรือว่า receiver ของท่านก็คงอยากจะทราบว่ามันสามารถส่งผ่านส่งสัญญาณ bitstream ที่เป็น Dolby Atmos ได้หรือไม่ครับผมใช้ Fast and Furious เก้า ครับ Fast เก้า แผ่น Blu-ray นะครับซึ่งระบบเสียงที่ให้เป็น Dolby Atmos นะครับ ลองดูนะครับว่าจะเล่นได้ไหมจะส่งผ่านได้ไหม ระบบเสียงที่ตัวของ นะครับเป็น Dolby Atmos นะเดี๋ยวผมจะเรียกเป็น Dolby Atmos เดี๋ยวไปดูที่หน้า Receiver แล้วว่าจะรองรับไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมหน้า Receiver นะครับ อ่านี่คือ Receiver ผมนะครับ อ่าเสียงรองรับสัญญาณเสียงที่เป็น bitstream ของ Dolby Atmos นะครับส่งมาให้นะครับอ๋อ ครับก็มาถึงบทสรุปนะครับของเครื่องเล่น Blu-ray ตัวนี้นะครับตัว GIEC นะครับ G สามพัน นะครับ ก็ถือว่าลองเล่นแผ่นที่ต่ำกว่า โฟร์ เค ทุกแบบ ตั้งแต่ Blu-ray โซน A Blu-ray โซน B นะครับ ดี วี ดี โซนหนึ่ง ดี วี ดี โซนสามนะครับ แล้วก็ตัวแผ่น ซี ดี เพลงไม่มีปัญหาแผ่น วี ซี ดี แผ่น Super วี ซี ดี แผ่น เอ็ม พี สาม ก็ถือว่าโอ้เล่นได้หมดนะครับ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray ที่เล่นได้ครอบคลุมนะครับ เปิดล็อกโซนทั้ง Blu-ray ทั้ง ดี วี ดี นะครับ เป็น free zone นะครับ ก็ถือว่าโอ้เป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็ผมมองว่าคุ้มค่ากับการที่เราจะไปหาแผ่นต่างๆที่อยู่ที่อื่นมาลองเล่นดูนะครับ อย่างเช่นบางบางแผ่นอาจจะผลิตจากโซน B ยุโรปเขานะครับผมก็หามานะครับอ่ะก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับตัวใครที่มองหาเครื่องเล่น Blu-ray ที่เล่นแผ่น Blu-ray ได้ทุกโซนหรือ ดี วี ดี ทุกโซนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับอ่าสนใจก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาลองกับจอที่เป็นจอ สาม ดี โดยตรงครับ จอโบราณของผมนานแล้วนะครับ ไม่ได้เล่น สาม ดี เลยอ่ะนะครับผมเลือก สาม ดี ดูสิ เล่นแผ่น Blu-ray สาม ดี ไม่ได้นะครับ